ไอ้จ้อย ตื่น ตื่น ลุง ไททัน อะไร อะไรของเอ็ง ข้าคือยมทูต เป็นแฟนกับน้องนางฟ้า ไททันที่ไหนของเอ็ง ตัวเองรอเขานานไหมครับ ไม่นานค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไหน ข้าขอแตะตัวหน่อย ครับ อืม ข้ารู้แล้วละ วิญญาณสองดวงนี้หมดอายุขัยไปแล้ว เป็นการทำงานผิดพลาดของยมทูตฝึกหัด ใครเหรอครับ รุ่นน้องของข้าเอง มันชื่อไอ้แจ๊บ อืม ถ้าท่านยมพบาลรู้ ข้าโดนลงโทษแน่ๆ โมโห อย่าให้รู้นะ ว่าใครชื่อจอจานเหมือนไอ้แจ๊บ ข้าจะอัดให้เละ อืม แล้ว เอ็งชื่ออะไร เอ่อตตตต้อย ต้อยครับ ต้อย ต้อยครับ แล้วเอ็งชื่ออะไร ข้าชื่อ ตา แล้วเอ็งชื่ออะไร แตนครับ แล้วแบบนี้เราทำยังไงดีคะ เดี๋ยวเขาเรียกรุ่นน้องตนนั้นมาถามครับ ถ้าผิดพลาดจริงๆ ก็ต้องรีบไปเก็บวิญญาณให้เร็วครับ อ๋อ เขายืมโทรศัพท์หน่อยครับ เขาลืมชาร์จแบตมา แบตหมดครับ ได้ค่ะ ไอ้แจ๊บ เอ็งมาหาข้าที่เมืองนารีผล เดี๋ยวนี้ ครับ เอ้า แล้วเขาเข้ามาได้ยังไงไม่โดนถีบหรอ แจ๊บตามพี่แดงมาที่นี่หลายครั้งแล้วค่ะ เราอนุญาตให้เข้ามาได้ อ๋อ เอาสมุดงานเองมาให้ข้าดู ครับ อืม หน้าหนึ่ง สอง สาม ทำเสร็จแล้ว ต่อไปก็หน้า เอาแล้วทำไมหน้าสี่หน้าห้าเองยังไม่ทำ แล้วนี่เองข้ามไปทำหน้าหกหน้าเจ็ดเลย ทำไม ขอโทษครับ กระดาษมันติดกันครับลูกพี่ ผมเลยเปิดข้ามครับ โอ้โห นี่เราเดินทางมาไกล เพราะปัญหาเกิดจากกระดาษติดกัน ไป ไปเก็บวิญญาณหน้าสี่ หน้าห้า แล้วอย่าทำพลาดอีก ครับ ข้าว่าแจ๊บหน้าคล้ายเองนะจ้อย หน้าคล้ายยมทูต จะดีใจดีไหมลุง ไหนเองบอกว่าชื่อต้อย โกหกข้าเหรอ โดน <laughs> เตง เลิกแกล้งพวกเขาได้แล้ว ไม่ต้องกลัวพี่แดงนะคะ จริงๆแล้วเขาใจดี แต่ต้องทำหน้าดุเพราะเดี๋ยวพวกวิญญาณไม่กลัวค่ะ ใจดีจริงหรือเปล่าพี่ เฮ้ย เอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะไปทำงานแล้วนะครับ วันนี้มีเก็บวิญญาณดวงหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับที่แจ๊บไปนะครับ ค่ะ เตง ขอบคุณมากนะคะที่มาหาเขา ครับ รักนะครับ เดี๋ยวพวกเรามาดูแจ๊บผ่านจอนี้นะคะ เขาน่าจะไปถึงหมู่บ้านแล้ว อุ๊ย แม่ไม่อยู่ แต่ไก่อยู่ <laughs> เอ้ย ได้กินแล้วยา อืม อีกนิดเดียว เกือบไม่ทันแล้ว ปีเตอร์เอ้ย ฉันหิวไก่ มีอะไรให้ฉันกินไหม เฮ้ย วันนี้เอ็งกินไปเป็นสิบสิบตัวแล้ว สายเอ้ย ปอบอะไรมาสิงเอ็ง เอ็งถึงได้หิวขนาดนี้ <laughs> ฉันหิวไก่ เมื่อไหร่เจ้าแทนจะกลับมานะ บ้านนี้แหละ บ้านนี้แหละ หึ เสียงใคร หรือว่า แทนกลับมาแล้ว นี่ไง เจอแล้ว แทนไปทำอะไรมาคะ ตัวแดงเชียว ผมคือยมทูต ไม่ใช่แทนครับ คุณชื่อ นวลใช่ไหมครับ ฉันชื่อทองหยิบจ้า หนุ่มคงมาผิดบ้านแล้วล่ะลูก วันนี้เขาประกวดแต่งแฟนซีที่ไหนล่ะลูก ยังไม่ถึงวันฮาโลวีนเลยนะ วิญญาณนวลที่สิงอยู่ในร่างคนนี้ ออกมาครับ ในที่สุด วันนี้ก็มาถึงแล้วสินะ ทรมานมาตั้งนาน ทำไมไม่มาให้เร็วกว่านี้ล่ะ นวลอายุสุดท้าย ยี่สิบเจ็ด ปี หลงรักผู้ชายคนหนึ่ง จนไปพึ่งของขลัง ใช้ไสยศาสตร์เพื่อแย่งสามีคนอื่น ทำผิดข้อห้าม โดนวิญญาณร้ายทางไสยศาสตร์ทำร้าย และสุดท้ายก็ตาย กลายเป็นผีปอบ คุ้มไหมล่ะ ผู้ชายคนเดียว แลกกับต้องทรมานมาตั้งนาน ก็เขาหล่ออ่ะ ไป ไปรอตรงนู้น เดี๋ยวผมจะพานางชื่นไปพร้อมกันเลย นางชื่น ไม่อยู่ค่ะ ออกมา <laughs> ข้าไม่ไป ข้าจะอยู่ที่นี่ อยู่ในร่างนี้ กินไก่ได้วันละหลายตัว ข้าไม่ไป ไปเถอะ ไม่ ทางด้านฝั่งพี่แดง พวกพรานและนางฟ้าจะไม่เห็นภาพพวกนี้นะคะ เพราะว่านางฟ้าแสดงภาพให้ดูเฉพาะเหตุการณ์ของยมทูตแจ๊บค่ะ อืม เดินมาตามทางนี้ ต้องเดินไปตามทางนี้ ฮะ ยมทูต เดินไปทางบ้านพี่สุดหล่อสุดสวยทำไม หึ ต้องรีบไปเตือนพวกเขา วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ น้องสื่อก็สวย <laughs> พี่หัง เปลี่ยนมาเรื่องสื่อสวยได้ยังไงคะ พี่สุดหล่อ พี่สุดหล่อ
เสียงน้องรักน้องยม
พี่สุดหล่อพี่สุดสวย มียมทูตเดินมาทางนี้ พี่ต้องหลบนะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาหาพี่หรือเปล่า ใช่ พี่รีบหาที่หลบนะ เดี๋ยวรักกับยมจะไปถ่วงเวลาไว้ก่อน แล้วน้องรักยมจะไม่เป็นอะไรหรอคะ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ พวกหนูถูกปลุกเสกมา ไม่ใช่วิญญาณที่หมดอายุไข อืม ครับ ขอบใจมากนะครับ เดี๋ยวพี่จะหาที่หลบนะ คงบินหนีไม่ทันเพราะสากไม่อยู่ครับ ไปกันยม ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว
โห
หล่อยังกับพระเอกหนังแน่ ใช่ หล่อมากเลย หรือว่าเขาจะเป็นดาราเนาะ เราไปขอลายเซ็นเขาไหม หนูขอลายเซ็นหน่อยค่ะ พี่หล่อมากเลย <laughs> เอ้ย มีคนชมพี่บอย พี่ชินแล้วล่ะ เด็กสองคนนี้ตั้งใจจะถ่วงเวลาเรา แต่ก็น่ารักดี รู้ซะด้วยว่าเรารอ พี่ไม่มีลายเซ็นจะให้ แต่รู้นะว่าพวกน้องชอบอะไร นี่ ขนมใส่ไส้ ชอบไหม
โห ชอบค่ะ
รีบกินนะขนมร้อนๆ นานไปจะเย็นเดี๋ยวไม่อร่อย ครับ ขอบคุณครับ
รู้ด้วยว่าเราชอบขนมใส่ไส้ ใช่ รัก พี่เขาไปแล้ว เราลืมถ่วงเวลาพี่เขาไว้ พี่สุดหล่อสุดสวยจะหาที่หลบทันไหม
อะไร ใครเอากระด้งมาวางไว้แถวนี้ อืม แปลกๆนะ อืม เป็นแท่นวางกระด้งที่สร้างสรรค์ดี
พวกเรารอดแล้วค่ะพี่หัง ยมทูตมองไม่เห็นจริงๆด้วย
ใช่ครับ แผนพี่สุดยอดไหมครับ
สุดยอดค่ะ
แผนอะไรเหรอ แผนหลบยมทูตไงครับ พวกเราคิดว่าคงหนีไม่ทัน ก็เลยหาที่หลบครับ อ๋อ เหรอ โอ้ย เห็นแล้วเหรอครับ มันไม่เนียนตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
แอะแฮ่
เอ็งคือนายหัง ใช่ไหม
เออไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ เขาไม่ได้ชื่อหางค่ะ พี่เขาชื่อแนนนี่ ท่านมาจับผิดคนแล้วค่ะ
เอา แนนนี่เหรอ ไม่ต้องหลอกข้า ข้ารู้ แค่จะมาบอกว่า เออ เอ็งหล่อดี ข้าได้ยินพวกพรายน้ำบอกว่าเอ็งหล่อ ข้าก็เลยจะมาดูให้เห็นกับตา อ๋อ ครับครับ อืม ไปละ
เอ๊ะ พรายน้ำที่ไหนนะ ที่บอกว่าพี่หางหล่อ เออ
น่าจะเป็นพรายน้ำที่พวกเราไปเจอด้วยกันนะครับ ตอนที่กระด้งตกน้ำ
อ๋อ
เอ็งชื่อ หญิง ใช่ไหม
ค่ะ
หมดเวลาของเอ็งบนโลกมนุษย์แล้ว ได้เวลาไปนรกกับข้า ไป
ค่ะ
ลูกพี่ครับ ลูกพี่ครับ ไงไอ้แจ๊บเก็บวิญญาณหน้าสี่หน้าห้าเสร็จหรือยัง เออ มีปัญหานิดหน่อยครับ ปัญหาอะไร อย่าบอกนะ ว่าเอ็งทำงานพลาดอีกแล้ว คือผมทำยังไง วิญญาณอีกดวงก็ไม่ยอมตามมาครับ ได้ เดี๋ยวเอ็งกับข้าพาวิญญาณสองดวงนี่ไปที่นรก แล้วค่อยมารับวิญญาณดวงสุดท้าย ครับ ผมสงสัยครับนางฟ้า พี่แดงเขาถือคาถาอะไรในมือครับ เป็นคาถาลงโทษวิญญาณที่ไม่ยอมไปนรกค่ะ ถ้าคาถานั้นแตะโดนวิญญาณก็จะปวดแสบปวดร้อนมากๆ แล้ววิญญาณนั้นก็จะถูกดึงไปที่นรกทันทีค่ะ อ้อ ถ้าดื้อก็ต้องเจ็บตัวหน่อย ใช่ค่ะ เรามาดูพวกเขากันต่อนะคะ หลังจากส่งวิญญาณไปที่นรกแล้ว เราไปบ้านนั้นเลยไหมครับลูกพี่ ไป อุ๊ย แม่สลบอยู่ <laughs> ได้กินแล้ว ชื่น ทำไรอ่ะ โอ๊ยไม่ได้กินสักทีก็บอกแล้วไงว่าข้าไม่ไปไม่ไปเอ็งจะทำอะไรข้าข้าให้โอกาสเอ็งเลือกอีกทีจะไปดีๆไหมอุ้ยทำไมตัวใหญ่จังไม่ไปยังไงข้าก็ไม่ไปเอ็งเลือกเองนะใช่ข้าไม่ไปโดนโอ๊ยช่วยด้วยทำไมข้าร้อนแบบนี้ไปซะ เย้ผมรอดแล้วเอ็งต้องทำงานรอบคอบกว่านี้เข้าใจไหมครับไปเราไปกันได้แล้วแล้วพวกคนที่นอนอยู่นี่ล่ะครับ เดี๋ยวพวกเขาก็ฟื้นขึ้นมาเองไปครับโอ้ยโอ้ยปีเตอร์อย่าเหยียบแม่ลูกอยู่ดีๆข้าก็สลบไป เอ๊ะและไอ้หนุ่มที่ทาตัวสีแดงที่เข้ามาในบ้านข้าไปไหนแล้วนะ ขโมยของหรือเปล่าอืมเอาสายมันนอนอยู่ตรงนี้ตื่นตื่น
ค่ะแม่
อืมเสียงสายแปลกๆนะเหมือนไม่ได้ยินเสียงแบบนี้มานานแล้ว
หนูตื่นแล้วค่ะแม่
เอ้ยสายตาเองหายแดงแล้ว
ฮะจริงเหรอคะแม่เดี๋ยวหนูไปส่องกระจกแป๊บนึงนะคะ อ้ายจริงด้วยค่ะแม่วันนี้หนูรู้สึกกระปรี้กระเป๋ามากเลยรู้สึกสดใสซาบซ่าเหมือนได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ
อืมแปลกๆแฮะข้าก็รู้สึกว่าไม่ได้หิวของดิบแล้วนะ
หนูก็ไม่หิวไก่ค่ะแม่หึพวกเราหายแล้วเหรอคะ
อืม
กุ๊ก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 
ปีเตอร์ร้องกุ๊กกุ๊กอะไรลูกเย้ เย้ ทำได้แล้ว
ได้แล้ว
อย่า อย่าเป็นลมนะครับขอบคุณทุกตนขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ช่วยแม่และแฟนของผมขอบคุณพรานกับจ้อยที่นำทางผมจนมาถึงที่นี่ไม่เป็นไรข้าเต็มใจ
ใช่ลุงสนุกดีแต่อย่าเรียกว่านำทางเลยเรียกว่าพวกเราหลงไปหลงมาจนมาถึงที่นี่ดีกว่า
ขอบคุณไก่นะครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
ขอบคุณนางฟ้าพี่แดงและแจ๊บนะครับ
ค่ะขอบคุณที่ช่วยนารีผลของเราไว้นะ
หน้าที่ของข้าอยู่แล้วไม่ต้องขอบคุณหรอก <laughs> เดี๋ยวพวกเองก็คงไปกันแล้วว่างๆให้ข้าไปเยี่ยมไหมล่ะ
เออไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่แดงผมผมผมยังไม่ตายครับเดี๋ยวเราจะส่งพวกเธอกลับไปนอกหิมพานต์นะคะจะเลือกเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวข้าขอเจอนารีผลตัวน้อยที่ข้าพามาได้ไหม
อ๋อได้สิเขาก็คงจะคิดถึงพวกเธอเหมือนกันไก่พาน้องมาแล้วค่ะ พ่อ
นี่หนูเดี๋ยวพวกข้าจะกลับแล้วนะแต่เองคงไปกับพวกข้าไม่ได้
ค่ะพ่อ ลิบอกเพื่อนแล้วค่ะถ้าไปจากที่นี่เดี๋ยวเพื่อนจะตัวแห้ง
เราคงไม่ได้เจอกันแล้วนะดูแลตัวเองดีๆล่ะหนู
พ่อ ไม่แน่นะอาจจะได้เจอกันอีก
ที่นี่มีนารีผลบางตนไปเที่ยวเมืองมนุษย์บ่อยๆ
<laughs> ใช่แล้วค่ะถ้าน้องแข็งแรงพอที่จะพาไปเมืองมนุษย์ได้ไก่จะพาไปเที่ยวนะคะ
เย้ เย้ ขอบใจเองมากนะ
ขอบคุณนะคะที่นี่มีไก่ มีนางฟ้า มีมะลิ มีมะม่วง และก็นารีผลอีกหลายตนเป็นเพื่อนน้อง น้องไม่เหงาแน่ค่ะ
งั้นข้าไปแล้วนะหนู
ค่ะพ่อ เดี๋ยวหนูจะไปหาพ่อนะคะ
ข้าจะรอนะ อย่าลืมมาหาพี่นะครับ
พี่ด้วย เอาของฝากมาให้พี่ด้วยนะ ค่ะ พี่แตน พี่จุ้ย พร้อมกลับบ้านกันหรือยังคะ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
งั้นขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะคะ
อ้าว ผม ผม
นางฟ้าพาเรามาแถวไหนเนี่ย อืม ป่าแถวนี้คุ้นๆแฮะ
ใช่ครับ ผมจำได้ เราเคยวิ่งแถวนี้ครับ ถ้างั้นนึกออกไหมว่าวิ่งหนีอะไร
ไก่ ไก่ไก่ไก่นึกออกแล้ว
นึกออกแล้ว วิ่ง
โอ้โห เพิ่งมา วิ่งอีกแล้ว
วิ่ง รอผมด้วยครับ
พวกนี้อีกแล้ว เดี๋ยวก็วิ่ง เดี๋ยวก็สลบ เฮ้อ ไปเถอะก๋อย อย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลย วิ่งวิ่งวิ่งกันพักใหญ่
ออกแล้วลุง
ถึงแล้วไม่ได้เจอบ้านตั้งนาน
โอ๊ย พวกเราวิ่งมาไวเหมือนกันนะครับ ไม่อยู่บ้านตั้งนาน นึกว่าจะมีขโมยขึ้นบ้านซะแล้ว
ลุง ในบ้านมีหมอนสองใบ ขโมยจะเอาอะไรลุง ผมกลับบ้านไปหาแม่กับแฟนก่อนนะครับ
ขอบคุณพรานและจ้อยอีกครั้งนะครับ ครับ พี่แทน ไปเลย
ว่างๆก็มาหาผมกับลุงได้นะ
ครับ มาแน่นอนครับ แม่ครับ แม่ครับ ใครอีกล่ะ พ่อหนุ่มตัวแดงนั่นหรือเปล่า แม่ ผมกลับมาแล้วครับฮะแทน แทนจริงๆเหรอลูก <laughs> ลูกของแม่กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว ใช่แล้วครับแม่ ผมกลับมาแล้วครับ
แทน
สาย
แทน สาย แทน สาย
เออลูก น้ำลายลงหัวแม่หมดแล้วลูก ไปคุยกันใกล้ๆเธอจะลูก สายรอแทนนานไหม
ไม่นานค่ะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ สายไม่ค่อยรู้ตัว รู้สึกเหมือนมึนๆตลอดเวลาค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ เล่าให้สายฟังได้ไหม แทนเล่าเรื่องที่ไปในป่ากับพาและจ้อย ให้แม่และสายฟัง อ้อ เป็นแบบนี้นี่เอง วิญญาณปอบที่สิงอยู่ในแม่กับสายออกไปแล้ว
ใช่ ลูก ก่อนที่เองจะโดนปอบเข้า เองจำได้ไหม ว่าไปกินอะไรที่คนอื่นให้มาหรือเปล่า แม่สงสัยว่าเองอาจจะกินน้ำลายปอบ
อืม นึกไม่ออกเลยค่ะแม่
อืม ต่อไปก็ระวังตัวนะ ไม่เป็นไร เราผ่านกันมาได้แล้ว
ค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกที่ผ่านมา แม่ก็เอาสากฟาดเองไปหลายที่ <laughs> ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องใช้งานสากนี่แล้วนะ ได้เวลาเอาไปคืนเจ้าของแล้ว สายยังใส่ชุดเดิมอยู่เลย เดี๋ยวแทนพาไปซื้อชุดใหม่สวยๆนะ
ค่ะ แทน ขอบคุณนะคะ
แทนคิดถึงสายมากเลย
สายก็คิดถึงแทนค่ะ
สาย
แทน สาย แทน สาย แทน
<coughs> งั้นแม่ไปนอนก่อนนะลูก ขอบใจลูกมากนะแทน ครับแม่ ผมรักแม่นะครับ อืม แม่ก็รักลูกนะ แม่ไปนอนละ
สายจะไปนอนหรือยัง อืม คืนนี้อากาศร้อน สายว่าจะออกไปซื้อน้ำปั่นเย็นๆกินหน่อย ดึกแล้ว แทนว่ากินน้ำแข็งในตู้เย็นก่อนเถอะนะ ออกไปข้างนอกมันอันตราย <laughs> อืม ก็ได้ คืนนี้ปีเตอร์นอนฝันดีที่สุดเลย เพราะเขาไม่ต้องคอยระวังตัวจากปอบอีกแล้ว การผจญภัยของแทนจบแล้วค่ะ